หลับตาลงบาง สิมาแนมมึงอีหยัง บ่แม่นยามกินบักหว้าเด้ อยู่ ไปอยู่ไปก็สิสอบกลางภาคแล้วพากัน เตรียมตัว ตั้งสัจจะใส่ในติล่ะ แต่ละมื้อสิอยู่กับการเรียนเท่าใดเฮ็ดการบ้านเท่าใดอ่านหนังสือเท่าใด สัจจะเคยได้ยินบ่สัจจะเคยได้ยินซื่อๆบ่เคยเฮ็ด ตั้งสัจจะ ถ้าเฮ็ดบ่ได้ ออกไปนี่ให้มอเตอร์ไซค์ล้มคอหักตายให้มัน ลงไปทงให้ควายไล่ซนนี่ล่ะ คันผิดสัจจะไว้ ให้สัจจะต่อเจ้าของ ฝนตกแห้งๆให้ฟ้าผ่าลงมานี่แล้วว่าซั่น ให้เจ้าของไว้ด่าเจ้าของไว้ มันชั่วหลายมันเฮ็ดสัจจะบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ตาม แนวตั้งสัจจะมัน จักหน่อยมันก็ย้านเจ้าของนั่นตัวเจ้าของก็ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมี ความขลังขึ้นน่าเชื่อเจ้าของขึ้น ตั้งสัจจะแนวใดหนึ่งแล้วเฮ็ดได้ ตั้งสัจจะว่าสิ อ่านหนังสือมื้อละ2 ชั่วโมง ก็เฮ็ดได้เจ้าของก็เป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นเป็นผู้มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ เว้าแล้วเฮ็ดได้ นี่ก็แหละสัจจะ สัจจะก็คือการบ่หลอกลวงเจ้าของ เป็นเบื้องต้น เบื้องที่สองก็คือบ่หลอกลวงผู้อื่น มันก็อยู่ในศีลห้าเฮาล่ะมันก็สัมพันธ์กัน ไม่โกหกไม่พูดโกหก บ่พูดโกหกก็หมายถึงว่าบ่เว้าโกหกกับผู้อื่นแต่ว่าสัจจะนี่มันสิย่อเข้ามาทางในตั้งสัจจะกับเจ้าของไว้แม่นบ่เว้าก็คิดไว้ ตั้งสัจจะไว้ สาบานไว้ก็ได้ สาบานไว้ แล้วก็บ่ต้องไปถอนคำสาบานเด้ สาบานซื่อๆพอสิไปถอนคำสาบานมันสิจั่งซั้นจั่งซี้อีก นี่ก็ เป็นอุบายหนึ่งที่เฮ็ดให้เจ้าของมีความสำเร็จ บังคับเจ้าของได้ฝืนเจ้าของได้ สัจจะ ธรรมะขันติจาคะ ฆราวาสธรรมสัจจะเป็นเบื้องต้น เฮานี่ก็อยู่ในเพศของฆราวาส เทื่องสัจจะให้มันได้มีสัจจะ หลายอย่างสัจจะการออมสัจจะการเก็บเงิน นำมาประยุกต์ใช้ให้มันได้มันใช้ได้หลายแนว ตั้งสัจจะ อ่อน24จังซี่ก็มีเด้ห่าลางคน แต่มันได้ตั้งบ่ได้ตั้งแต่ว่าเปิดพ้อกันอยู่ตลอดเขียวตลอด ก็อ่อน24คือกันเนี่ยตั้งสัจจะใส่ บ่ต้องไปตั้งสัจจะใส่แนวบ่ดีบ่ต้องไปตั้ง ตั้งใส่แนวมันดี สัจจะแนวบ่ดีเขาเจ้าบ่เอิ้นว่าสัจจะดอก สัจจะโจรก็เอิ้นสัจจะอยู่มันนั่งบ่เป็นตาเอา สัจจะโจร อันนี้สัจจะของคนดี เฮ็ดตัวให้เป็นคนดี เฮ็ดจั่งใดพัฒนาให้มันดีขึ้น หาจุดบกพร่องเจ้าของ หาข้อแก้ไขเจ้าของ แล้วก็มาตั้งสัจจะใส่ เพื่อสิแก้ไข ตัวนี้มันบ่ได้ บ่ดี บ่ดังใจ ตั้งสัจจะว่าสิเรียนให้มันรู้แต่ละเรื่อง รู้เรื่อง ถ้าบ่รู้เรื่องต้องเฮ็ดจั่งใด ให้มันผ่านไปซื่อๆบ่ หรือสิให้มันไปแก้ไข มีครูต่างชาติมาอยู่นำ ตั้งสัจจะว่าให้เฮ็ดจั่งใดสิเว้าภาษาอังกฤษนำเพิ่นได้ บ่ต้องให้เพิ่นสอนภาษาไทยได้บ่ สอนในภาษาอังกฤษได้ก็เป็นสัจจะของเฮา เป็นการพัฒนาตัวตนขึ้นอีกแนวหนึ่ง นี่ก็เป็นแนวทางการประยุกต์ใช้ การเอานำหัวข้อธรรมะมาใช้ นอกจากสิมีศีลแล้วก็มีธรรมนี่ล่ะ ศีลและธรรมอยู่นำกัน มีศีลคือบ่พูดโกหก มีธรรมคือมีสัจจะ แยกออกบ่ ศีลคือข้อห้าม ธรรมคือข้อปฏิบัติ ศีลก็ห้ามไว้บ่ให้พูดโกหกหลอกลวง ธรรมก็เป็นการนำมาใช้ เป็นการปฏิบัติ นำมาประพฤติปฏิบัติ เพื่อสิพัฒนาตัวตนขึ้น ยกระดับเจ้าของขึ้น หลายอย่าง มีแต่แนวดีๆนี่ล่ะ จั่งว่าอยากให้พากันเป็นคนดี เป็นคนดีเบื้องต้นก็ให้มีสัจจะ สัจจะก็คู่กันไปกับบ่โกหก หลอกลวงก็อยู่นำกันนี่ล่ะ จั่งซี้ก็ค่อยขยับขึ้นไปเรื่อย นำขึ้นไปเรื่อย ตั้งสัจจะอันน้อยๆ แล้วก็ตั้งสัจจะใหญ่ขึ้นไป ตั้งสัจจะใส่เรื่องเล็กๆน้อยๆ ตั้งสัจจะในชีวิตเนี่ย ต้องได้ปริญญาให้ได้ละ จั่งซั้นจั่งซี้ก็เป็นสัจจะง่ายๆขึ้นไป ตั้งเป้าหมายชีวิตไว้กับอันเดียวกันแม่นเบิด อันนี้ก็พากันเก็บเอา เก็บเกี่ยวเอาเรื่องสัจจะ เอาเข้าไปเข้าห้องก่อนมื้อเนี่ย